วันพฤหัสบดีที่ 24 ธันวาคม 2563 นายเสาคำปัญญากุลรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพบพระ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรม ส่งเสริมสุขภาพดีวิถีไทย ให้กับสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลพบพระ ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยมีนายแก้วมาปูไฝประธานกองทุนสวัสดิการชุมชน เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการ โดยกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลพบพระได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเทศบาลตำบลพบพระ เพื่อให้สมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ลดอัตราเสี่ยงที่ทำให้เกิดความเครียด ส่งเสริมสุขภาพ เสริมสร้างสุขภาวะทางกาย ทางใจ ให้มีความเข้มแข็ง มีความพร้อมรับเหตุการณ์ และแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยมีพระวิทยากรจากวัดดอนเจดีย์ ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระจังหวัดตาก มาเทศให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทางใจ และมีวิทยากรจากโรงพยาบาลพบพระมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทางกาย ณ อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลพบพระ
เวลาเราเครียดนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเรื่องที่เราเครียดเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะหยัง
พี่น้องหรือว่าจะไปเที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีการงดนะที่จะออกเดินทางต่างจังหวัดก็ขอให้พี่น้องได้ ศึกษาหรือว่าดูข่าวสารต่างๆนะครับ เพื่อเป็น แนวความรู้นะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันนะครับ ไม่อยากจะให้ไปเกิดสุ่มเสี่ยงนะครับ เพราะว่าทุกอย่างทุกวันนี้จะเห็นว่าพี่น้องเรา
สาระน่ารู้เกี่ยวกับกฎหมายสามัญประจำบ้าน บทความให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทภารกิจของกระทรวงยุติธรรมและความรู้ด้านกฎหมายที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน วันนี้เสนอตอนที่ หมวดขนส่งจราจรและรถยนต์ ตอนเมาแล้วขับชนคนเจ็บโดนจับปรับหนัก การเมาแล้วขับรถมีความผิดต้องโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับรถไม่น้อยกว่า 6 เดือน หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ แต่หากเมาแล้วขับรถจนเกิดอุบัติเหตุชนผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ มีโทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาท และถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า 1 ปี หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ หากขับรถชนจนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส มีโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 6 ปี และปรับตั้งแต่ 40,000 ถึง 120,000 บาท และถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า 2 ปี หรือ ถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ และหากขับรถชนจนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 200,000 บาท และถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตามมาตรา 43 วงเล็บ 2 ประกอบมาตรา 160 ตรี ของพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติม
แล้วกลับมาพบกับสาระ
ความรู้ด้านกฎหมายกันใหม่ในตอนต่อไป